สวัสดีค่ะพบกับลูกเกดนะคะที่ Healthy Me Phuket นะคะ วันนี้ก็เป็น plank นะคะวันที่สี่แล้วนะคะ ก็ดังที่ลูกเกดได้พูดไปเมื่อวานนะคะ วันนี้แบบเราใช้กล้ามเนื้อแบบ มัดกล้ามเนื้อเดิมๆนะคะ ติดต่อกันหลายวันนะคะ ก็วันนี้วันที่สี่แล้ว แล้วลูกเกดก็สลับกับเล่นยิมอะไรต่างๆด้วยนะคะ มันก็เกิดอาการอ่อนแอนะคะ จริงๆแล้วร่างกายเราต้องการพักผ่อนบ้างนะคะ แต่มันเป็น challenge ที่ลูกเกดอยากทำให้ครบ สามสิบ วันนะคะ ก็นะคะ ก็ ก็ ก็ทำวันนี้นะคะ เทคนิคของวันนี้ก็คือนะคะ จะ เอิ่ม plank จาก เอิ่ม ข้อศอกหรือ forearm นะคะ สลับกับ full arm หรือ high plank นะคะ ซึ่งลูกเกดเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่วันมามากนะคะ หรือประจำเดือนนะคะ มันเริ่มมาแล้วก็จะมีอาการแบบว่าปวดหัวนิดหน่อยนะคะ แบบหนักหัวทั้งวันเลยอะวันเนี้ย แต่ก็แบบพยายามนะคะ พยายาม พยายามจริงๆ อ่า วันนี้นะคะ ลูกเกดจริงๆแล้วแบบทำสลับกันนะ มันเป็นเทคนิคที่ว่าถ้าเราแบบว่า movement ของเราแบบ อ่า forearm plank สลับกับ high plank นะคะ สองสาม รอบนะคะ เราก็สามารถ plank ได้นานกว่าปกตินะคะ เพราะว่าร่างกายเราไม่ได้อยู่ในท่าเดิมๆนะคะ สี่ นาทีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้เยอะนะคะ จริงๆแล้วอะ แต่ถ้าจะแบบ challenge จริงๆ ก็ต้องแบบท่าเดิมท่าเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ลูกเกดไม่ไหวอะค่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ ก็สลับกันนะคะ สองท่า forearm plank แล้วก็ high plank นะคะ น่าจะ สองสาม รอบนะคะ ก็ผลของการ plank วันนี้ก็คือ plank ได้นานกว่าปกตินะคะ อยู่ที่ สี่ นาที สิบสอง วินาทีนะคะ ลูกเกดก็จะแบบ เอิ่ม พิมพ์ไว้ อ่า ตอนจะจบ plank นะคะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ลูกเกดเริ่มแบบ เออ เปลี่ยนท่าแล้วนะคะ forearm plank เนี่ย ก็ลูกเกดได้ไม่ถึง สอง นาทีนะคะ จริงๆ <laughs> วันนี้เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ แบบมันปวดหัวเวลาเรา push หรือแบบบังคับเองให้แบบทำท่าเดิมๆ หรือออกกำลังกายหนักๆวันเนี้ย <coughs> ค่อนข้างจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าประจำเดือนนี้แบบส่งผล ส่งผลต่อผู้หญิงหลายๆคนนะคะ บางคนถึงแบบเป็น เป็นไข้ไม่สบายนะ ลุงเกดก็แบบไม่ได้ไข้ไม่ได้ป่วยอะไรแค่แบบว่าหนัก หนัก หนักหัวค่ะ อาการประมาณนั้น แล้วก็แบบ อืม นะ ผู้หญิงทุกคนจะรู้นะคะ สังเกตดูนะคะ ก็คือแบบว่า High Plank แล้วก็ Forearm Plank เนี่ย จะ จะอยู่ได้ไม่นาน ลูกเกดก็จะใช้เทคนิคสลับกันเอานะคะ ลูกเกดก็จะคอยดูตัวเองนะคะ เวลาเปลี่ยนท่านะคะ ตูดโด่งไหมอะไรไหม ก็จะ คอยดูกล้องนะคะ แล้วก็ ปรับนะคะ ปรับท่าให้มันถูกต้องนะคะ เห็นไหม แป๊บเดียว เฮ้ย มีแอบ มีแอบ มีแอบแบบ stretching นิดนึง <laughs> วันนี้เหมือนขี้โกง <laughs> กล้ามเนื้อหน้าท้องอ่อนแรงนะคะ <laughs> แล้วเราเล่น ช่วงบนเล่นแขนนะคะ แล้วก็จะแบบ จะเกิดอาการระบมนะคะ แขนนะคะ ช่วงหัวไหล่ แล้วก็เราก็เล่นช่วงล่างด้วยนะคะ เล่นขา hamstring squat leg press lunges ก็คือเล่นมาแบบ เออ ก็เยอะอะค่ะ แล้วมันก็แบบระบมแทบจะทั่วร่างเลย ทั่วร่างจริงๆ แล้วคนนี้หัวก็ระบมด้วย พอประจำเดือนมานะคะ <laughs> นี่นะคะ เราเกดก็พิมพ์ไว้นะคะ สี่นาที สิบสองวินาที เย้ อย่าลืมนะคะ stretching นะคะ หน้าท้องแข็งแรงหลัง แล้วก็ต้องแบบ ไม่โก่งงอนะคะ หลังก็ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ เพื่อ posture และความสง่างามของร่างกายนะคะ บินไปสักประมาณ หนึ่งนาทีถึงไม่ถึง ไม่ถึงหรอกวันเนี้ย เหนื่อยแล้ว เกดน่าจะแบบบินประมาณ ห้าสิบวินาทีได้นะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนลงยิมนะคะ มานัดเจอเพื่อนนะคะ เพราะว่า นางจะไปแข่งที่สุราษฎร์นะคะ bikini อะไรไม่รู้จำจำจำชื่อคลาสไม่ได้ Master Class หรือ Trained อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ มาปั้นกล้ามกันนะคะ ลูกเกดก็ดูตัวเองแล้ว โอ้ น่าจะได้ในหมวดของแบบ เอ่อ บิวตี้ อะไรอย่างเงี้ย แบบ คือแบบหุ่นเล็กๆอะค่ะ <laughs> อ่ะ ท่าเด็กจบด้วยท่าเด็กนะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ให้ลูกเกดด้วยนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย